ชาคิด ฝากที่ด้านอ้ำชีรงสเกลครับอ้ำออกซ้ายครับปาสหรัฐและโดนตัดทิ้งออกข้างไป อยากได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้าน TNAFC ครับ บาสสหรัฐ ใส่เท้ามาลุยตาครับจักรพงศ์แล้วบอลโดนตัดทิ้งออกข้าง ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านพีพีผู้ครองครับลูกนี้แล้วนักโคกไม่มีตัวเติม ยังเก็บไว้ได้ครับ บอลนี้ทางด้านอุ้ยวิทยาครับออกขวาครับออฟชาคิดออฟชาคิดวางซ้ายแล้วลูกนี้ โดนมงสกัดทิ้งออกข้างไป
ใกล้เลยใกล้เลยเออ
ใส่เท้ามาจังหวะนี้ครับ อามจีรวงศ์สเกียร์บาสหารัต บาสขยับแล้วย้อนมา ออฟชาคิดฝากให้อัมจีรพงศ์สเกียร์และแตะเข้าในครับ แล้วต้อมบาสแล้วลูกนี้บอลบอลมาลูกนี้อ้าว
เอ้ยสวยสวยสวย
ต้อม
สวยสวยแพทสวย บาสสวยบาสเยี่ยมเยี่ยม
สวยเลยครับทางด้านต้อมบ้านโพครับ สอดมาจากเสาสอง
ไอ้ตั้มมาไอ้ตั้มมา มึงอ่ะไอ้แบงค์แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะ
ชาคิด
สวยบาสสวยบาส
นี่นะครับแหมทางด้านออฟชาคิด ปล่อยให้ทางด้านต้อม
มึงเล่นกลางไอ้ต้อมอ่ะ
จากแถวสองครับเข้ามายิงครับ นี่นะครับทีมเวิร์กของแท้ครับ TNFC เอาครับไปกันต่อครับวีพีผู้ครอง หมดบูม ขยับออกขวา
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เข้ากลางมาจังหวะนี้ครับอย่างอยู่นี่ทางด้านหมวดบูม หมวดบูมออกขวาให้อีกครั้งหนึงครับบอลที่ต่อวางเข้าในมาโดนเคลียร์ทิ้งพี่อุ้ย อย่างนี้ทางด้านจักรพงศ์พัฒนาพันธ์ครับแบบเหลี่ยมนี้จักรพงศ์ยัดเข้าใน ไม่มีใคร อย่างเก็บอยู่ที่ทางด้านแดนกลางครับ พี่ต้นแล้วลูกนี้ ยังอยู่ที่ทางด้านเส้นของซ้าย ขยับเข้ากลางครับบนบุ้ม ไม่ได้ครับวันนี้ขยับเข้ากลางครั้งหนึ่งครับต้น พี่ต้นวางมาแล้วนะโค้งบอลมันแรงครับ
ช้าเลยช้าเลยช้าหน่อย
โค้งสมพลคำคล้าย เอาละครับบอลที่ทางด้าน ทีเอฟซี
เพิ่งไปเพิ่งไปแบงค์เพิ่งไป
ขยับที่ทางด้านอุ้ย บอลนี้นะพี่อุ้ยครับ วิทยาออกซ้ายครับบาสหรัฐ ย้อนคืนให้ทางด้านหุยบัญญัติโพธิกุล หุยบัญญัติโพธิกุลวางมาลูกนี้นะจี๊ด ตีบอลย้อนคืนครับอาครับแล้วลูกนี้เป็นทางด้าน